ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี สุหมองสุบอนครับ กำลังมองหาอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ หาว่าท่านพ่อสอกว่าท่านเห็นครับ เอาน้ำสุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรัสภักดิ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ก็สิเปิดราคางัวแม่ลูกครับ รถกระน้ำครับ ครับ รถ ให้พี่น้องซื้อได้ครับ นี่ แม่ลูกลูกตัวเมียครับ ลูกห้าหกเดือนครับ แม่ว่ารู้ว่าทับหรือว่าทับครับ แม่สูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับ ไปหาสามสิบห้าบวกละครับต้องเบิ่งครับ หาเลี้ยงครับ ลูกตัวที่สองสามนี่แหละครับเพราะเกินสามสองก็ได้สามก็ได้ครับอยู่ว่างนี่แหละครับ มันเบิ่งยากครับเขาก็ได้กินหญ้าดีดี ครับ ครับรับประกันแข้งขาขาทกขาถอนรับประกัน เดือนหนึ่งครับ หมดลูกมื้อนี้แหละครับรับประกันสากลครับ ไม่ต้องห่วงครับ เปิดราคาลงมาครับ ถึกเถือครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับส่งให้ที่ทั่วอีสานครับ ครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ เหลือแม่ลูกคมเดียวครับ ครับ โทรมาเลยครับ โทรมาผมส่งให้เลยครับ โอ้ยกินยาดีครับ ครับ หิวครับ ต้องลูกสาวครับ โอ้ครับงัวคู่นี้เป็นตะเลี้ยงเคียงดีครับ ส่วนเบิ่งกินหญ้าปวดๆเลยครับ ครับ ผมจีบ่ทายคลิปยาวครับนี่นั่นละเอาเน้นๆเนี่ยแหละครับนี่ ครับ โทรมาเลยครับส่งให้มือนี้มือแรงเลยครับด่วนเลยครับ ขายพอได้หยังแล้วครับ ขาดทุนแล้วครับย่ำขาดทุนนี่นี่ กันบัวค่าขนส่งเราพอได้หยังเลยครับ ขาดทุน กันไก่ที่ไข่แน่กันไก่นี่พอเหลือหยังหรอครับนี่ คือคือออกไปให้พี่น้องเลี้ยงใช่ครับ ครับเนี่ย ครับ จำราคานิดนึงครับ สามโอ้สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับเบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าเจ็ด สองศูนย์เก้าแปด ครับห้าสองแปดครับ เอาละครับผมสุภาพฟาร์มครับ ขอขอบคุณครับ ที่รับชมคลิปด้วยครับขอบคุณหลายๆครับ ครับ คนเบิ้งหลายอยู่หรอครับติดตามหลายขอบคุณหลายๆครับเอาละ ครับเบิ้งไปเบิ้งไปห้ามาครับมากับยังโทรมาครับ ครับผมครับ หาเลี้ยงครับว่าบ้านเฮานี่เลี้ยงง่ายกินง่ายครับ นี่แข้งขาดีเล็บดีนะครับดีทั้งคู่หน้าคู่หลังครับไม่มีปัญหาครับ ครับได้เครื่องดำครับเครื่องดำเครื่องโบดทั้งแม่ทั้งลูกครับ เอาก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ